สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดได้ก็รวยได้นะคะกับคุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์นะคะกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบลจ.ธนชาติหรือทีฟันนะคะกับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เป็นคำถามจากแฟนรายการทางบ้านนะคะที่เขาดูรายการของเราค่ะคุณบุญชัยในตอนที่ชื่อว่าลดคุ้มครองเงินฝากเอาเงินไปไหนดีก็เลยมีคำถามต่อเนื่องมาที่แฟนเพจของคิดได้ก็รวยได้นะคะสองคำถามใหญ่ๆเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนะคะคำถามแรกเขาถามมานะคะจากคุณนพพลค่ะเขาบอกว่าพอดูรายการแล้วนะคะก็เกิดคำถามว่าถ้าฝากเงินแล้วมีความเสี่ยงเลยอยากจะรู้นะคะว่าธนาคารไหนไม่มั่นคงหรือมั่นคง
ครับผม ครับ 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 ครับ
ดูจากอะไรบ้างไซส์ของธนาคารใหญ่มันเป็นการ imply หรือเปล่าว่าธนาคารนี้มั่นคงนะคะ
ครับ
รวมถึงเรื่องของธนาคารต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทยคุ้มครองด้วยไหมอันนี้คำถามแรกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วนคำถามที่2อ่านก่อนต่อเนื่องดีกว่านะคะแล้วก็ให้เห็นภาพรวมธนาคารที่ล้มขึ้นมาค่ะจะต้องมีการชดใช้ตามลำดับเจ้าหนี้เลยอยากจะทราบรายละเอียดนะคะว่าลำดับดังกล่าวนี่มีอะไรบ้างเพราะว่าการที่คนเอาเงินไปฝากธนาคารก็เปรียบเสมือนกับเราเป็นเจ้าหนี้ให้ธนาคารกู้เงินอยู่แล้วนะคะงั้นถามคำถามแรกก่อนนะคะว่าการที่ดูว่าธนาคารมั่นคงหรือเปล่าดูจากอะไรบ้าง
ได้ครับได้ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับจริงๆ ธนาคารโดยหลักก็คือรับเงินฝาก นะครับก็เอาเงินฝากที่รับเนี่ยนะครับไปปล่อยกู้หรือว่าไปบริหารจัดการนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่าความเสี่ยงคืออะไรก็คือว่าเงินที่รับจากเราไปเนี่ยไปบริหารจัดการนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงไหม
ค่ะ
นะครับหลักๆก็ต้องดูว่าไปปล่อยกู้เป็นยังไงนะครับการปล่อยกู้นั้นเนี่ยเป็นหนี้ดีหนี้ไม่ดี
ค่ะ
มีโอกาสที่จะเป็นหนี้เสียไหมนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือว่าคุณภาพ
ค่ะ
ของการให้สินเชื่อหรือว่าตัวสินเชื่อนะฮะคุณภาพของหลักทรัพย์ที่เราไปที่ธนาคารไปลงทุน
ค่ะ
นะครับ โอกาสความสูญเสีย
อืม
นะครับแล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการของผู้บริหารของสถาบันการเงินนั้นๆนะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่าก็เป็นสิ่งที่ก็เหมือนเราดูบริษัททั่วๆไปนะฮะว่าบริษัทนั้นถ้าเราจะลงทุนกับเขาดีไม่ดีก็คือคุณภาพเขาในการหารายได้เป็นยังไงนะครับการบริหารต้นทุนเป็นยังไงผู้บริหารเป็นยังไงครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วความใหญ่เล็ก
ครับ
ของธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งมีผลต่อความมั่นคงไหมคะ
ครับ มีผลต่อความเชื่อถือนะครับเพราะว่าผู้ฝากเงินก็จะมีความสบายใจว่าถ้าเป็นธนาคารขนาดใหญ่ๆนะฮะก็จะมีความแข็งแรงนะครับแต่ผมก็เรียนว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่พอจะ พอจะใช้ได้
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วต้องกลับไปดูคุณภาพของการที่เขาบริหารจัดการเงินที่เราให้ฝาก
อื
ที่เราไปฝากเขาไว้
ม
นะครับอันนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของไซส์ก็ไม่ใช่สาระทั้งหมดต้องดูหลายอย่างประกอบกันทีเดียวนะคะแล้วเรื่องของธนาคารต่างชาตินะคะก็น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะที่เขามาตั้งสาขาในบ้านเราหลากหลายแบงก์แล้วก็หลากหลายสาขาทีเดียวคุ้มครองด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ถ้าเป็นธนาคารต่างชาติที่จดทะเบียนหมายถึงว่าไปขึ้นทะเบียนจดกับแบงก์ชาติอันนี้ก็คุ้มครอง
ค่ะ อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มักจะมีความเข้าใจว่าธนาคารแม่ในต่างประเทศจะมีความ จะยื่นมาคุ้มครองด้วยจริงๆเปล่า
ค่ะไม่เกี่ยวกันอืม
ฮะไม่ เท่าที่เคยเจอในสมัยต้มยำกุ้งเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจอยู่แล้วนะเขาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในประเทศนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเงินฝากสถาบันการเงินที่เป็นต่างชาติ
อ่าฮะ อืม ค่ะ
แต่เปิดสาขาในประเทศไทยก็คุ้มครองครับ
ค่ะนี่คือภาพรวมที่นำมาฝากกันช่วงแรกก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรารู้แล้วว่าการฝากเงินมีความเสี่ยงสิ่งที่เราจะบริหารความเสี่ยงตรงนี้ได้นะคะมีอะไรบ้างรวมถึงคำถามที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้ตามลำดับเจ้าหนี้หากว่าธนาคารที่เราไปฝากเงินล้มขึ้นมาจริงๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันในคิดได้ก็รวยได้ค่ะ
ครับ ครับ